ประกันมีหลายประเภท สิ่งที่ครูเจอเป็นปัญหาเยอะมากเลยก็คือ คุณซื้อประกันผิดประเภท
ช่วงคลีนิคการเงินแก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน
ประกันมีหลายประเภท สิ่งที่ครูเจอเป็นปัญหาเยอะมากเลยก็คือ คุณซื้อประกันผิดประเภท ประกันมีประกันชีวิต ประกันออมทรัพย์ ประกันบำนาญ ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง ประกันอุบัติเหตุ มีเยอะเลย มีหลายอย่าง หลายคนต้องการทุนชีวิตสูง แต่เอาเงินไปซื้อประกันออมทรัพย์ผิดประเภท บางคนไม่ต้องการทุนชีวิต อยากที่จะออม คุณก็ต้องมาเลือกอีกว่า คุณจะออมแล้วได้เงินในระยะสั้น ๆ หรือคุณจะออมไปเพื่อการเกษียณ ถ้าเกิดคุณจะออมระยะสั้นๆ เช่นออมไปแล้วครบ 10 ปีได้เงินก้อนมา คุณก็ต้องเลือกประกันออมทรัพย์ระยะสั้น แต่ถ้าคุณอยากได้ประกันที่เอ้ยพอคุณออมไปแล้วยังไม่อยากได้เงินเพราะเงินก้อนนี้ไม่ต้องใช้ อยากไปได้ตอนเกษียณเลย คุณก็ไปเลือกแนวประกันบำนาญ และก็ทุนประกันชีวิตก็มีหลายประเภท เช่น ทุนประกันชีวิตที่เป็นทุนเลย ทุนประกันชีวิตจ่ายเบี้ย 10 ปี 15 ปี 20 ปี อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสม เพราะว่าถ้าจ่าย 10 ปีเบี้ย total ก็จะถูก แต่เบี้ยต่อปีก็จะแพง คนชอบไหมชอบ เช่นคนที่มีเงิน แล้วอยากที่จะเกษียณใน 10 ปี ไม่อยากมีภาระละเขาก็จะเลือก 10 ปี คุ้มครองถึง 99 บางคนก็จะเลือก 15 ปีเพราะรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่เกษียณ ยังไม่อยากจ่ายโหดมาก ประมาณ 15 ปีกำลังเหมาะ หรือบางคนมองว่าไม่มีตังค์อะแต่อยากทำไม่เป็นไรขอจ่ายยาวๆ จ่ายเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ขอจ่ายยาวๆ เขาก็จะเลือก 20 ปี เนี่ยขนาดทุนประกันชีวิตยังมีตั้งหลายแบบ จ่าย 10 ปี จ่าย 15 ปี จ่าย 20 ปี หรือมีแบบที่เป็น Unit Link Unit Link ก็คือพอจ่ายไปอ่ะมันได้ทั้งทุนประกันและการลงทุน เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่อยากได้ทุนประกัน และลงทุนไปคู่กัน แต่ถ้าคุณอยากลงทุนเพียวคุณว่าไม่เหมาะ คุณไม่อยากได้ทุนประกัน คุณจะมาลง Unit Link ทำไม เข้าใจปะแต่ถ้าคุณอยากได้ทุนประกันด้วย ในขณะเดียวกันได้ลงทุนด้วย Unit Link อะเหมาะ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะประกันก็มีหลากหลายเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่ว่าเออฉันจะไปซื้อประกันเอาจบ แล้วซื้ออะไรประกันอะไร ไม่รู้แล้วก็เกิดใครซื้อ Unit Link นะ คุณต้องรู้ด้วยนะคะ ว่าเวลาที่คุณออมไป เช่นคุณออมไป100,000มันไม่ได้ลดหย่อนภาษีได้ทั้งแสนเนาะ คุณต้องไปดูว่าทุนประกันชีวิตอะเบี้ยของทุนเท่าไหร่ เช่น เบี้ยของทุนอยู่ที่ 50,000เอาไปลงทุน 50,000 ตัวที่คุณอะเอามาลดหย่อนได้ก็คือแค่ 50,000 ไม่ใช่100,000เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อควรระวังอย่างลูกค้าครูเนี่ย บางทีออมปีละแสนคิดว่าลดหย่อนเต็มแล้ว แต่ในความเป็นจริงคุณต้องไปดูไส้มัน Unit Link ไม่ได้ลดหย่อนได้เท่าจำนวนเบี้ย มันลดหย่อนได้เท่ากับเบี้ยที่ไปซื้อทุนประกันนะคะ คุณก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะ ประกันหลายคนบอกว่าเอ้ยฉันซื้อประกัน ซื้ออะไรก็ได้ผิดนะ ที่ไปคุยมานี่ปัญหาก็คือซื้อผิดประเภท บางคนอายุเยอะมีลูกเล็ก มีงบจำกัด อยากได้ทุนแต่ไปซื้อออมทรัพย์เจอเยอะมาก หรือว่าคลาสสิกซื้อประกันออมทรัพย์บวกประกันสุขภาพเจอเยอะมาก อันนี้ไม่ work เพราะว่าประกันออมทรัพย์มันสั้นไง เช่น 15 ปีคุณเพิ่งอายุ 50กรมธรรม์หมดความคุ้มครองแล้ว สุขภาพคุณก็หมดไปด้วย แสดงว่าคุณต้องไปเริ่มซื้อสุขภาพใหม่ตอนอายุ 50 แบบเนี้ย เจอเยอะมาก เวลาคุณฟังตอนนี้คุณลองไป recheck ดิทำเป็นเล่นไปอ่ะ เผลอๆประกันในมือคุณอะผิดประเภทอยู่นะคะ
เรียนกับครูพิชชาต้องได้ทั้งความรู้คู่ Mindset นะคะ